กลับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยในช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะที่เราติดค้างกันไว้ค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำนะคะค่ะแต่ตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำตราหนึ่งอินทรีย์ดินเนี้ยเป็นยังไงกันค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะเห็นว่าเรามีเป็นปุ๋ยน้ำมาด้วย
มีหลายชนิดด้วย
ครับ
ค่ะแล้วตรงนี้นี่เป็นคือเป็นมายังไงคะกับตัวปุ๋ยน้ำนี้
ครับ ตัวปุ๋ยน้ำนะฮะจะ ปกติพืชเนี่ยจะต้อง ดูดซึมอาหารเขาเรียกว่าออสโมซิสนะ
อืม
ทางรากแล้วก็อีกทางหนึงก็คือทางใบนะ
ค่ะ
เราก็ทำให้ครบวงจรเอา ทางใบเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งเพราะทางใบนี้จะช่วย เขาเรียกว่า ช่วยให้ทนแรงได้
อืม
เปรียบเทียบก็คือที่เราทำกันอยู่ก็คือ ทำเป็นปุ๋ยน้ำไม่กลัวแล้งนะถึงแม้ว่าจะแล้งเราก็ฉีดได้ฉีดพ่นได้10 วันหรือ15 วันฉีดพ่นครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวฮะว่ามันจะเหี่ยวจะเฉาเหมือนกับเคมี
แต่เดี๋ยวนี้เขาแล้งเป็นเดือนเลยนะในเมืองไทยเนี่ย
อันนี้เราทนได้ถึง3 เดือนถ้าเราฉีด 3 เดือนเลย
3เดือนเลยอะครับไม่มีน้ำนี่ก็ยัง
ไม่มีน้ำอยู่ได้ถึง3 เดือน
โอ้โหมหัศจรรย์มาก
อืม
แต่มันก็จะไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นแต่มันไม่เหี่ยว
แต่ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
พอฝนมามันก็จะแตก
อ๋อ อืมก็คือจะช่วยได้ในช่วงหน้าแล้งเป็นอย่างดีเลยเพราะ
ขึ้น นะ หน้าแล้ง
อืม
ว่าหน้าแล้งอย่างที่บอกเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้
ใช่
ร้อนด้วยเออแห้งครับ
ฤดูก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็ ฝนไม่ตกต้องตามฤดู
ครับ
ชาวนาก็ขาดแคลนน้ำ
ใช่
ครับ
ก็ได้ตรงนี้ไปก็อาจจะช่วย
เพราะว่า
ได้
หลักการก็คือใช้จุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจนในอากาศเข้ามาช่วย
ค่ะ
ไนโตรเจนในอากาศมันมีมากถึง 70%
อืม
นะฮะก็ตรึงไนโตรเจน มาช่วยมาเปลี่ยนไนโตรเจนมาเป็นไนเตรต
ค่ะ
นะโดยที่ใช้ กลุ่มจุลินทรีย์ทั้ง 8 กลุ่มเข้ามาช่วย แล้วก็ growth hormone จะเข้ามาช่วยตรงนี้ และคือ บางคนเขาไม่กล้าฉีดนะฮะถ้าเขาไม่ได้ลองเนี่ยเขาจะไม่กล้าเลยเพราะว่า ฉีดเขาเคยใช้เคมีเขาฉีดพ่นเวลาหน้าแล้งยิ่งฉีดก็ยิ่งตาย
อืม
เพราะว่ามันแรงมันจะร้อนของเรามันไม่ใช่ปุ๋ยร้อนมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ที่เราสกัดมาจากตัวจุลินทรีย์จริงๆ แล้วก็สกัดจาก growth hormone ที่เข้ามาช่วยตรงนี้นะจะช่วยทางใบได้ดีมากแล้วก็ทำให้ต้นพืชเนี่ย ใบหนา มันนะจะมันไม่เหมือนเคมีจะแตกต่างกันเลย
อืม อืม
ถ้าไม่มั่นใจทดสอบเนี่ยทดสอบเลยเคมีกับนั่นนะแปลงต่อแปลงเราทำแปลงทดลองมาแล้ว
อืม ค่ะ
อื
นะ
อืม
ม
ค่ะแล้วเห็นว่าอันนี้มีการแบ่งด้วยใช่ไหมคะว่าแต่ละสีละสีเนี่ยเหมาะกับพืชชนิดไหนเหรอคะหรือยังไง
อืม เริ่มจากสีเขียวก็ได้ครับ
อ๋อตัวปุ๋ยจะเป็นตัว growth hormone
จะเป็นสีเขียวสีเดียว
ตัวหนึ่งซีดินสีเดียวตัวปุ๋ย
ครับ
อ๋อนอกนั้นก็จะเป็นพวกอาหารเสริม
นอกนั้นจะเป็น อาจจะเป็นอาหารเสริมแล้วก็ตัวขับไล่แมลง
อ๋อเป็นตัว
อืม
แล้วก็
ช่วยอืม
ใช่ตัวช่วยขับไล่แมลงแล้วก็พวกเพลี้ยกันเพลี้ยกันแมลง
ค่ะ
อืม
แล้วก็
ก็คือไม่ยุ่งยากนะคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะมันมีหลายตัวจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ปุ๋ยอย่าง
ใช่
ก็จะมีแค่ทาง
เดียว
อ่า
ดินนะคะเป็นแบบเม็ด
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นทางใบก็จะคือฝาสีเขียว
ครับ ใช่
แล้วก็อันอื่นนี่ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมพวกกันแมลงกันอะไรอย่างนี้ถ้าแบบ
ใช่ ใช่
ชาวเกษตรกรเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยจะสามารถกันแมลงได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้
อืม
ครับ
ยเขาก็สามารถใช้ตัวนี้ไปเป็น
อ่า
ช่วยคือเป็นเครื่องการันตีได้
เขา ครับเขามาช่วยอีกแรงหนึ่งเขามาช่วยอีกแรงหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสำคัญก็คือตัวคุมค่าหญ้า
อืม
ตัวคุมค่าหญ้านี่ลิตรหนึ่งนี่เราสามารถใช้กับนาข้าวได้ถึง 10ไร่
อืม
อืม
10ไร่นี่ ไม่ใช่คุมค่าหญ้าอย่างเดียวนะเมล็ดพันธุ์พืชไอ้เมล็ดไอ้วัชพืช
อืม
พวกตอซังพวกย่อยสลายตัวเนี้ย7 วันจะย่อยทั้งหมดเลยอ่า
โอเคค่ะเห็นว่าวันในเทปนี้ก็มี
ครับ
VTR มาให้ชมอีกเหมือนกัน
มี
อืม
ตอนนี้เป็น VTR เกี่ยวกับอะไรคะ
ฮะการ คือการคัดแยกจุลินทรีย์เป็นห้องแลบห้องแลบ
อ๋อเป็นตัวเกี่ยวกับตัวปุ๋ยน้ำนี้นะ
ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชม VTR กันเลยค่ะ
จุลินทรีย์คืออะไร หลายคนคงจะไม่เข้าใจดีนักว่าจริงๆแล้วจุลินทรีย์นั้นคืออะไร จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากๆขนาดที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ถ้าจะมองเห็นจุลินทรีย์จะต้องใช้เครื่องมือชนิดพิเศษ คือใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องจึงจะมองเห็นได้ จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เกิดขึ้นมาบนโลก โดยปกติเราสามารถพบจุลินทรีย์อยู่ได้ทั่วไปตามธรรมชาติคืออากาศน้ำและพื้นดินเป็นต้น จุลินทรีย์สามารถแบ่งออกได้เป็น4ประเภทตามขนาดรูปร่าง โดยทั่วไปตามธรรมชาตินั้นจุลินทรีย์มีอยู่ด้วยกัน3กลุ่มคือ 1. จุลินทรีย์กลุ่มที่มีประโยชน์กลุ่มสร้างสรรค์คือจุลินทรีย์ที่มีคุณประโยชน์แก่พืชคนและสัตว์มีอยู่ประมาณ 10% ของจุลินทรีย์ทั้งหมด 2. จุลินทรีย์กลุ่มที่ให้โทษกลุ่มทำลาย คือจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคกับพืชคนและสัตว์มีอยู่ประมาณ 10% ของจุลินทรีย์ทั้งหมด 3. จุลินทรีย์กลุ่มเป็นกลางกลุ่มสนับสนุน คือหากกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มใดมีจำนวนมากกว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะให้การสนับสนุนจุลินทรีย์กลุ่มนั้น มีอยู่ประมาณ 80% ของจุลินทรีย์ทั้งหมด ดังนั้นการเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์คืนสู่ธรรมชาตินั้น ก็เพื่อให้จุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์มีจำนวนมากกว่าจุลินทรีย์กลุ่มที่ให้โทษ มีผลทำให้ได้จุลินทรีย์กลุ่มสนับสนุนมาเป็นพวก เพื่อจะได้ทำให้สภาพแวดล้อมสมดุลเหมาะแก่พืชและสัตว์ไว้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขปราศจากโรคภัย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ไปชม VTR กันแล้วก็อาจจะได้เห็นนะคะวิธีการคัดแยกจุลินทรีย์
ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเรามีมาภาพกันมาให้เห็นเลย
ครับ
แล้วทีนี้พอคัดแยกออกมาได้แล้วเนี่ยถึงทำยังไงถึงจะออกมาเป็นตัวปุ๋ยน้ำชนิดนี้คะต้องมีการคัดเลือกยังไงคะ
แล้วเขาเก็บจุลินทรีย์ไว้ในขวดนี้ยังไงเออ
อืม
คือเราหมักเสร็จแล้วก็ ตัวที่คัดแยกตัวจุลินทรีย์เราจะเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ก่อน เราจะจุลินทรีย์ตัวที่เราเลี้ยงที่แข็งแรงที่เห็นอยู่ในวิดีโอ เราจะคัดแยกมาแล้วก็มาเพาะเลี้ยงให้มันแข็งแรง พอแข็งแรงปุ๊บเราก็จะไป ลงในถังหมักขนาดใหญ่ ฮะพวกจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์บวกที่เราคัดแยกแล้วก็เพาะเลี้ยงเขาจะไปควบคุมจุลินทรีย์ลบคือการหมักขึ้นมานะเอาอะไรหมักก็ช่างมันจะมีจุลินทรีย์จะเกิดขึ้น3กลุ่มแบคทีเรียก็ได้มันจะมี3กลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะมีจุลินทรีย์บวกจุลินทรีย์ลบแล้วก็จุลินทรีย์กลางนะ
อืม
เราจะใช้ในรูปแบบเอาจุลินทรีย์บวกไปควบคุมจุลินทรีย์ลบ
อืม
หมายความว่าเราเพาะเลี้ยงเหมือนกับเราฝึกทหารให้เข้มแข็ง
ค่ะ
แล้วก็ไปปราบศัตรูอย่างเงี้ย คือถ้าจุลินทรีย์บวกเยอะกว่า จุลินทรีย์ลบ ก็จะแพ้จุลินทรีย์กลางก็จะมารวมเป็นจุลินทรีย์บวกทั้งหมด
อืม
ตอนนี้ ผลผลิตที่เราได้ที่เราหมักได้แล้วก็ใส่จุลินทรีย์บวกเข้าไปที่แข็งแรงเข้าไปมันก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์บวกทั้งหมด
ค่ะ อืม
แล้วก็เอาจุลินทรีย์กลุ่มนี้นี่ อยู่ในรูปแบบปุ๋ย
อืม
แล้วก็เอาไปฉีดพ่นลงในดิน
แล้วอย่างนี้ถ้าเปิดขวดแล้วเนี่ยต้องใช้ให้หมดไหมคะหรือยังไง
ในนาข้าว ไม่จำเป็นนะตอนนี้เราบล็อกในรูปแบบน้ำ
ไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่จำเป็นมันจะไม่ขยายตัวไม่ขยายตัว
อ๋อ ค่ะ
ถ้าฉีดลงน้ำแล้วมันจะขยายตัวทันทีเจอน้ำขยายตัวแตกตัว
อืม
แล้วก็ ตัวกลุ่มจุลินทรีย์บวกที่อยู่ในขวดเนี่ยพอแตกตัวไปปุ๊บมันก็จะไปควบคุมจุลินทรีย์ในดินอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะจุลินทรีย์ในดินมันมีทั้งบวกทั้งลบ
อืม
ก็จะไปควบคุมจุลินทรีย์ในดินทั้งหมด กับต้นพืชทั้งหมด ก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์บวกทั้งหมดที่จุลินทรีย์ที่พืชต้องการ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่1สร้าง NPK สร้าง N กลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3เนี่ยจะสร้าง NPK ด้วยตัวเองด้วยจุลินทรีย์
อืมค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่4ที่5ก็จะเป็นการสร้างสีสัน
อืม
สร้างสีพวกให้สีพวกอะไร และกลุ่มที่6ที่7ที่8กลุ่มนี้จะเป็นพวกกลุ่มย่อยสลายต่างๆ
อืม
กลุ่มย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์
ค่ะ
ให้กลายเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
ครับ
พวกนี้คืออยู่ในขวดไหนครับที่
อ
สีเขียว
ยู่ในขวดสีเขียว
อ๋อคืออย่าง
อืม
นะครับ
เดียวก็ควบคุมทุกอย่างเลย
ควบคุมเลยจุลินทรีย์ทั้ง8กลุ่มจะอยู่ตรงนี้
อืม
อืม
กลุ่มที่พืชไม่ต้องการเราก็จะคัดออก
อืม
ค่ะ
เพราะเรามี ทุกขบวนการที่ทำของตาหนึ่งอินทรีย์ดินเนี่ยทั้งเม็ดทั้งน้ำนี่จะมีห้องแลบ ห้องแลบถึง3แลบ
อืม
อืม
แลบคัดแยกครับ
ก็คือเรียกได้ว่าเราคัดแต่ที่มีประโยชน์กับพืชจริงๆ
ใช่
อืมแล้วในตลาดเนี่ยมันมีแบบเนี้ยมีสินค้าอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยอะไรคือจุดเด่นแล้วอะไรที่คิดว่าเอ้ยเรามาใช้อันนี้เถอะอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อืมแตกต่าง
คือ ความแตกต่างหนึ่ง เราจะ คือ ความแตกต่างนี้มันแตกต่างแน่นอนเพราะว่าของเรานี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาตรฐาน แล้วก็เป็นอินทรีย์ที่ เกษตรกร เอาไปใช้แล้วนี่ เขาสามารถที่จะเลิกใช้เคมีได้เลยของเราไม่ใช่เหมือนกับ น้ำหมักทั่วๆไปเหมือนที่เขาหมักอยู่นะ
ค่ะ
คือความโดดเด่นนี่เราจะเป็น วิธีการหมักแล้วก็คัดแยกจากห้องแลบ
อืมค่ะ
คัดแยกเอาเฉพาะตัวที่แข็งแรงจริงๆแล้วก็ดีจริงๆ
ค่ะ
โอเค
นะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่คุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยต้องลองใช้เลยวันนี้ค่ะเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณคุณกิติพลเป็นอย่างมากนะคะที่มา
ครับ
ครับ
ร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
ครับนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่สนใจสอบถามเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับเบอร์ call center 029755858 ครับ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ www นะคะ .coin.co.th ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะทางช่อง INTV นะคะเวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Giant Coin Corporation จำกัดค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ